สวัสดีครับผมส่องสมัยไอ้เก่าครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้กินมื้อนี้หัวหน้าเลี้ยงครับปาร์ตี้ครับ
วันนี้งานเลี้ยงครับวันนี้ งานเลี้ยงครับ เนื้อบดเนื้อบด ไก่ครับไก่ ของกินไรมันนี่
เบิ่งนี่ครับหัวกระดังไฟ จักสิได้กินยามใดนี่ นี่แหละครับ
บอกครัวครับบอกครัว
เสียบไงครับพ่อครัวครับสั่งตรงมาจาก เมืองเหนือครับ
เชฟหนึ่งต้องครับครัวครับตอนนี้กำลัง
เก็บเมืองเหนือครับ
คิดทานอยู่ตอนนี้
กำลังทานกำลังติดครับ นี่ครับผู้เลี้ยง
วันนี้จะลองไอ้เก็บมาไม่แล้ว
รอทีมงานอยู่ครับ สนองเก็บออกไม้แล้วเขาเลี้ยงครับ
เดือนหน้าไปเที่ยวครับเดือนหน้าเนี่ยไปเที่ยวภาคกลางครับเดือนหน้าเนี่ย
นี่ของกิน กำลังดังไฟ นี่ครับเตาย่างครับทานนี่ครับนี่ตรงละ20 บาทครับ ทานบ้านนี่ก็มีครับนี่แต่ว่าทานมุนขนาดครับ ครับ ของกินครับ
โอ้แค่ครับแค่พูดเล่นครับ
มีแจกมาแล้วครับแจกมาแล้ว
อันนี้แค่
อันนี้ก็แจกด้วยกันนี่
อันนี้แค่มาแต่เขาแล้วนี่แค่
นี่ แนวยางครับแนวยาง
เดี๋ยวก็ได้ เรียบแซ่ อันนี้ปิ้งไก่ครับสูตร
อันนี้ยังนี่อันนี้ยังนี่
อันนี้ปิ้งไก่ครับสูตรไอ เมือง ไอขอนแก่นครับผม สูตรนี้ได้มาจาก ประเทศไทยครับ
คนดังครับมีคนดังคนดังคนดัง คนดังทั้งเมืองเหนือครับ คนเหนือครับนี่ดังไฟครับทั้งคนดังครับคนดังครับคนดัง
คนดังครับผมคนดัง
คนดังครับคนดังครับเมืองคนดัง
อันนี้
นี่
โอ้อันนี้ครับนี่ ผมได้แล้วงานนะครับนี่
กำลังจัดเตรียมสถานที่ครับเลี้ยงครับ นี่ครับของอยู่ของกินครับ นายจ้างเลี้ยง หลังจากที่เฮ็ดงานหนักมาหลายเดือนครับ เลี้ยงลูกน้องครับ ทางคุณกับฟาร์มไก่ครับแต่ทางคุณก็ ลงหน้าครับ อันนี้เตาย่างครับนี่ เตาย่าง กำลังต่อไฟย่างครับ กับทีมงานครับมาเรื่อยๆครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสมัยอ้าย สตอรี่นะครับเดี๋ยวจะมีข่าวสารอัปเดตให้ฟังครับ ไปพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ